นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งแขนขาดจากอุบัติเหตุ เขาคิดว่าจะต้องหาวิธีให้แขนของเขากลับมางอกใหม่ให้ได้ เขานึกถึงความสามารถพิเศษของกิ้งก่าที่สามารถงอกอวัยวะที่ขาดได้ นักวิทยาศาสตร์จึงเตรียมเซรุ่มพิเศษโดยผสม ดี เอ็น เอ ของกิ้งก่าเข้ากับ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ จากนั้นเขาฉีดเซรุ่มนั้นลงบนบริเวณแขนที่ขาดและหมดสติไปหลายชั่วโมงต่อมาเมื่อเขาฟื้นขึ้นมาเขาพบว่าตรงที่แขนหายไปนั้นมีชั้นเนื้อหนาปกคลุมอยู่ เขารีบดึงชั้นเนื้อนั้นออกแล้วก็พบว่าแขนใหม่ของเขางอกขึ้นมาแล้ว เขารู้สึกดีใจมากและรีบโทรหาผู้บริหารระดับสูงของบริษัทออสคอปแต่ระหว่างคุยโทรศัพท์เขาก็เริ่มปวดหัวอย่างรุนแรงและรู้สึกเวียนศีรษะ เขารู้ทันทีว่าเซรุ่มนี้ยังไม่สมบูรณ์และผลข้างเคียงได้เริ่มขึ้นแล้ว เขาตกใจรีบเรียกแท็กซี่เพื่อไปพบผู้บริหารคนนั้นให้เร็วที่สุดเพื่อจะได้หยุดการใช้เซรุ่ม ระหว่างทางร่างกายของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวทีละน้อยนิ้วมือของเขาก็เริ่มเปลี่ยนเป็นกรงเล็บแหลมคมตอนนี้เขากำลังกลายร่างจากมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกิ้งก่า ในอีกด้านปีเตอร์ก็ตัดสินใจจะเปิดเผยความลับกับเกวนเขายิงใยแมงมุมให้เกวนดู และเธอก็ตกใจมากเธอแทบไม่เชื่อเลยว่าเพื่อนสนิทของเธออย่างปีเตอร์คือสไปเดอร์แมนตัวจริง ขณะที่เธอยังอึ้งอยู่เสียงโทรศัพท์จากแม่ของเกวนก็ดังขึ้นทำให้เธอต้องรีบไปรับสาย ขณะเดียวกันข่าวทีวีรายงานว่ามีสัตว์ประหลาดโผล่ใกล้สะพานขณะนั้นผู้บริหารของออสคอปก็นั่งอยู่ในรถบนสะพาน ทันใดนั้นความโกลาหลก็ปะทุขึ้นผู้คนแตกตื่นหนีตายเมื่อกิ้งก่ายักษ์ปรากฏตัวและไล่เปิดประตูรถตามหาผู้บริหารคนนั้น ทันทีที่เขาเห็นมนุษย์กิ้งก่าก็รู้สึกตกใจและพยายามหลบซ่อนแต่กิ้งก่าก็โจมตีทันทีเขาหนีรอดมาได้อย่างหวุดหวิดแต่กิ้งก่ากลับยกรถของเขาโยนลงจากสะพานปีเตอร์มาถึงในตอนนั้นพอดีเขารีบยิงใยแมงมุมเพื่อช่วยรถที่ตกลงไปไว้ได้ทันบนสะพานมีรถลอยห้อยอยู่กลางอากาศอยู่มากมาย พลังของกิ้งก่ายักษ์เริ่มลดลงเขาเห็นจังหวะนั้นแล้วรีบหลบหนีทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งร้องขึ้นว่าช่วยลูกผมทีเขายังอยู่ในรถปีเตอร์ตัดสินใจว่าจะช่วยเด็กก่อนและยังไม่ตามล่ากิ้งก่าเขารีบยิงใยแมงมุมและช่วยเด็กออกมาได้อย่างปลอดภัย หลังจากนั้นปีเตอร์จึงเริ่มตามหากิ้งก่าเขาพบมันใกล้กับท่อระบายน้ำทันทีที่เข้าไปใกล้กิ้งก่าก็โจมตีและทำให้เขาบาดเจ็บปีเตอร์พยายามกลับไปที่ห้องทดลองของนักวิทยาศาสตร์คนนั้นที่นั่นเขาได้รู้ความจริงว่ากิ้งก่าตัวนั้นแท้จริงแล้วก็คืออาจารย์ของเขาเองและแล้วทั้งคู่ก็เกิดการต่อสู้อย่างดุเดือดสุดท้ายปีเตอร์ก็สามารถเอาชนะอาจารย์ของเขาได้และทำให้เขากลับคืนร่างเป็นมนุษย์อีกครั้ง